จริงไหมที่คุณแบบตกหลุมรักแรกพบเปรียบเสมือน
นู่นครับ
เคยดื่มสามสี่ปีนะฮะ
ไปล้างแล้วครับ
วันนี้ได้เจอเจอ
ไปล้างเท้าแล้ว ไม่ได้เข้าบ้านต้องเลยยอมไปล้างเท้า นู่นครับเห็นพ่อมาถ่ายวิดีโอก็ เดินไปล้างเท้าแล้ว ล้างเท้าหน้าล้าง ล้างแล้วครับ ล้างอย่างดี กลัวพ่อไม่ให้เข้าบ้าน ครับล้างพยายามจะล้างขาหลังตอนนี้ล้างขาหน้าแล้ว มาแล้วครับล้างเสร็จมาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้วไปล้างเท้าได้เหรอลูกฮะ ล้างเท้าเหรอลูก หนูล้างเท้าได้เหรอ มาเร็วล้างเท้ามาเดี๋ยวพ่อให้เข้าบ้านแล้วมา มาเข้าบ้านมาลูกมา มาแล้วบุญโต บุญโต มาเข้าบ้านลูก มา ล้างเท้าเสร็จแล้วก็เข้าบ้านมาเร็วมาพ่อให้เข้าบ้านละ มาเข้าบ้านเข้าบ้าน มาเร็ว เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าไปเข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน
เสร็จยัง
ยังไม่ได้เช็ดเดี๋ยวเช็ดในบ้าน
อ๋อ
โอ้โหเก่งมากเลยเก่งมากเลย
เอาผ้ามาเช็ดมัน
พ่อเอาผ้าเช็ดให้ลูก
รายการที่การันตีความแซ่บให้คุณ
พ่อเช็ดให้
เหล่าคนดัง
โอ้ต้องเดินมาผ้าเช็ดให้ครับ ยอมไปล้างเท้า ลงทุนมาก วันนี้ ล้างเท้าเสร็จพ่อให้เข้าบ้านแล้ว เดี๋ยวพ่อเช็ดให้ลูก พ่อเช็ดให้ พ่อเช็ดให้อือหือเช็ดก่อน
เปิดวงอีกทำไมอ่ะวงกู ถ้าแรงมากกระโปรงเปิดกับหน้าม้าเปิดมีแรงเต้น
นะ
แล้วพร้อมกันเสิร์ฟอาหาร
สำหรับคลิปวันนี้ก็ขอจบเพียงเลยนะครับบุญโตได้เข้าบ้านแล้วครับล้างเท้าเรียบร้อย ดีใจครับได้เข้าบ้านไม่ได้นอนข้างนอกแล้ววันนี้
ไม่มีเมนูตามใจคนครับ
นั่งลงนั่งลงก่อนเดี๋ยวลาท่านผู้ชมแล้วนั่งลงก่อนลูกนั่งลง
ปรุงเครื่อง
โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ
พวกเธอไม่กินข้าวกันมาก่อนเลย